เป็นเกมในการที่จะเอาเงินโบรกไปจ่าย เรื่องนี้มันเป็นปัญหาระหว่างโบรกกับคนที่ทำธุรกรรมนี้มากกว่าที่จะบอกว่ามันเป็นปัญหาจากกฎเกณฑ์ของตรงกลางที่มันหละหลวม
เรียกได้ว่าเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนให้กับตลาดทุนในช่วงที่ผ่านมาคงหนีไม่พ้นเรื่องของหุ้นมอ หรือหุ้นของบริษัทมอรีเทิร์นจำกัดมหาชน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะร่วมพูดคุยกับอาจารย์ปิงประกิตสิริวัฒนเกตุนักกลยุทธ์การลงทุนและกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ถึงมุมมองที่มีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหุ้นมอในครั้งนี้ว่าอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรคือสิ่งที่ผิดปกติและเราจะได้บทเรียนอะไรบ้างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ปิง
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหุ้นมอในครั้งนี้เรียกได้ว่าสะเทือนตลาดทุนไม่น้อยเลย ในมุมของอาจารย์เองมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เกิดขึ้นจากอะไรแล้วอะไรคือสิ่งที่ผิดปกติที่มันเกิดขึ้นบ้าง
จริงๆแล้วถ้าจะมีอะไรผิดปกติมันก็ไม่ถึงขนาดมีอะไรผิดปกตินะจะมีอะไรผิดปกติคือมันเป็นธุรกรรมที่มันมีขนาดค่อนข้างใหญ่มันเป็นธุรกรรมที่มีขนาดใหญ่มากก็คือมันมีการซื้อขายหุ้นมอที่ราคา สองบาทเก้าสิบ เป็นจำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านหุ้นคิดออกมาเป็นมูลค่าคูณ สองบาทเก้าสิบ กว่าไปก็ สี่พันสี่ร้อย กว่าล้านบาทมันเป็นหุ้นที่มีขนาด Market Cap ใหญ่ๆระดับแบบแสนล้านจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันที่ราคาในระดับวันหนึ่งเทรดกันเป็นพันล้านอันนี้ไม่ผิดปกติอันนี้ปรากฏว่าขนาด Market Cap ก็ประมาณสัก หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านบาทแต่กลับมีการซื้อขายที่ราคาราคาเดียวถึง สี่พัน กว่าล้านมันไม่ค่อยเกิดขึ้นจะมีอะไรเกิดขึ้นส่วนใหญ่เราจะต้องเป็นดีล big lot ว่ามีการส่งสั่งซื้อขายดีลก้อนแบบนี้ที่นอกกระดานมากกว่าในระดับแบบเป็นพันล้านที่ราคาเดียวนะถ้าถามว่ามีอะไรผิดปกตินี่คือผิดปกติเรื่องที่หนึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันพฤหัสบดีที่สิบที่ผ่านมาคือมีการ match กันที่ราคา สองบาทเก้าสิบ ด้วยปริมาณการซื้อกับฝั่งขาย matching รวมกันแล้ว หกพันห้าร้อย ล้าน ทีนี้มันยิ่งผิดปกติมากขึ้นไปอีกไอ้คนส่งคำสั่งซื้อมาจากคนคนเดียวแต่ผ่านจากหลายโบรกเกอร์นะแต่ว่าฝั่งคำสั่งขายอ่ะมาจากหลายๆคนแต่ละคนจะไซส์เล็กไซส์น้อยแตกต่างกันก็ราวสิบยี่สิบคนผมจำไม่ได้ละแล้วยิ่งล้วงเข้าไปข้างในยิ่งพบว่าคำสั่งซื้อผ่านทางเรื่องของบัญชี cash ก็แปลว่าเป็นบัญชีที่แค่วางหลักประกันแล้วก็ขอวงเงินในการซื้อแล้วหลักประกันที่ว่าก็เป็นหุ้นมอด้วยวางหุ้นมอเพื่อซื้อหุ้นมองงเหมือนกันเนี่ยคือวางแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้ามันมีธุรกรรมเกิดขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านหุ้นก็เขาวางหลักประกันแค่ประมาณสามร้อยล้านหุ้นคิดออกมาที่บริเวณอ่ะสองบาทเจ็ดสิบก็ตกแค่วางหลักประกันของตัวเองแค่ราวๆประมาณพันล้านแต่ว่ามีหน้าในการที่จะไปเคาะคำสั่งซื้อได้ถึง สี่พันสี่ร้อย กว่าล้านไปซื้อจากใครไม่รู้ใครขายไปก็ถือว่าแจ็คพอตเพราะว่าได้ขายที่ราคาดีส่วนคนที่ซื้อไปขอวงเงินจากตัววางหลักประกันพูดง่ายๆก็คือใช้เงินของโบรกในการซื้อก็ต้อง รับภาระที่ต้องหาเงินมาชำระให้ได้พอมันเกิดเหตุการณ์ธุรกรรมนี้มันแปลกๆเกิดขึ้นเขาก็เลยเดากันว่ามันเป็นเกมในการที่จะเอาเงินโบรกไปจ่ายคือฝั่งผู้รับมาได้เงินแน่ๆแต่ฝั่งผู้จ่ายอ่ะกลับไม่ได้คนส่งคำสั่งซื้อแต่กลับเป็นโบรกที่ต้องเป็นคนจ่ายแทนเอาโบรกไปให้วงเงินพูดง่ายๆคือไปให้เงินกู้เขาเองนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เลยนำมาซึ่งเรื่องการที่บรรดาโบรกเกอร์ก็รวมตัวกันสิบกว่าโบรกแต่ละเจ้าก็รับออเดอร์แตกต่างกันไปบางเจ้าก็เป็นล้านบางเจ้าก็ สี่ร้อยห้าร้อย ล้านอ่ะที่จะต้องเป็นคนที่ส่งคำสั่งซื้อไป สี่ร้อยห้าร้อย ล้านแต่ละคนก็ลดหลั่นกันลงไปรวมๆแล้วต้อง สี่พัน กว่าล้านดังนั้นก็อยู่ในระหว่างการเรียกเอาเรื่องไปแจ้งทางด้านของเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาช่วยสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้ณปัจจุบันบรรดาโบรกเกอร์ที่มีการส่งคำสั่งซื้อไปแม้ว่าตัวคนสั่งซื้อจะยังไม่ได้เอาเงินมาให้โบรกเกอร์ก็ต้องมีหน้าที่ต้องชำระไปตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ทีบวกสองบางเจ้าก็ชำระได้บางเจ้าก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาชำระเพราะแต่ละเจ้ามีสภาพคล่องแตกต่างกันจนมาเมื่อวานก็มีอันเฉลยว่าตลาดก็สั่งให้โบรกเกอร์แห่งหนึ่งเอเชียเวลหยุดดำเนินการชั่วคราวเพราะว่ามีการที่ไปหยิบเงินออกมาจากบัญชีของลูกค้าในการเอาไปชำระค่าหุ้นนั่นหมายความว่าเงินทุนตัวเองต้องไม่เหลือละหรือเหลือน้อยมากๆถึงกล้าหยิบบัญชีของลูกค้าซึ่งมันเป็นบัญชีที่แยกออกจากบัญชีทรัพย์สินของบริษัทอย่างชัดเจนถือว่าเป็นความผิดที่ค่อนข้างรุนแรงมากเลยในฐานะที่ประกอบธุรกิจในหน้าซื้อขายหุ้นอย่างเงี้ยมันทำให้ความเชื่อถือมันหายวับเลยอ่ะอันนี้มันเป็นตัวอย่างของโบรกเกอร์แรกแล้วก็จะมีคำถามว่าแล้วโบรกเกอร์อื่นๆจะเป็นตามมาอันนี้น่าติดตาม
อืม ค่ะ ในมุมของอาจารย์แอนมองว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากจุดไหน เกิดความหละหลวมตรงไหนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่มันมีความวุ่นวายและก็ซับซ้อนค่อนข้างมากเลย
มันก็ไม่ได้ถึงขนาดซับซ้อนรุนแรงจริงๆแล้วว่าหละหลวมตรงไหนผมว่าด้วยกฎเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์แล้วก็กฎเกณฑ์ของกลตว่ามันโอเคในตัวมันเองแล้วถ้าจะเขาตึงมากกว่านี้เราก็อาจจะดำเนินธุรกิจกันไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปเวลาเขาตึงเราก็ไปโวยวายเขาว่าตึงเกินไปอย่างนี้มันจะไปทำธุรกิจกันได้ยังไงแต่พอปล่อยบางส่วนมันก็จะต้องมีอะไรบ้าๆบอๆออกมาเช่นในกรณีนี้ผมว่าตลาดเขาก็มีกฎเกณฑ์ในการควบคุมอะไรทุกอย่างดีอยู่แล้วแต่ว่ากรณีมันเป็นกรณีระหว่างโบรกเกอร์กับลูกค้าโบรกเกอร์ไปปล่อยวงเงินเองแล้วไซส์มันใหญ่มากคุณให้วาง
ค่ะ อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ว่าด้วยมูลค่าของมันซื้อเข้าไปได้ไงสี่ร้อยกว่าล้านให้อำนาจซื้อไปได้ไงหุ้นมอเนี่ยนะสี่ร้อยกว่าล้านแต่โบรกเกอร์อาจจะคิดว่าก็ไม่เป็นไรเขาซื้อไปเขาอาจจะ
เยอะมาก ค่ะ
trading เก็งกำไรระยะสั้นสุดท้ายแล้วก็มีเงินมาคืนอยู่ดีเพราะว่าแต่ละโบรกก็ไม่รู้ว่ามันมีการทำธุรกรรมพร้อมๆกันทุกๆโบรกถึงสิบกว่าโบรกผมก็ยังมองว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาระหว่างโบรกกับตัวคนที่ทำธุรกรรมนี้มากกว่าที่จะบอกว่ามันเป็นปัญหาจากกฎเกณฑ์ของตรงกลางที่มันหละหลวมมันไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นในอนาคตเราก็อาจจะอุดช่องว่างนี้ครับเช่นอาจจะมีคล้ายๆกับเครดิตบูโรในการตรวจสอบว่าเขาขอวงเงินจากที่อื่นไหมหรือคนคนหนึ่งทำหลักประกันเดียวกันไปขอวงเงินจากที่อื่นหรือเปล่ามันจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจอะไร ผมว่าแรกๆก็อาจจะเข็ดกันโบรกเกอร์อาจจะเข็ดว่าต้องระมัดระวังแต่สุดท้ายแล้วผมว่าหนังม้วนเดิมก็อาจจะกลับมาแต่ในรูปแบบใหม่
ทีนี้ถ้าในมุมของผู้เล่นในตลาดเองหลังจากเจอเหตุการณ์แบบนี้ไปมันต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างคะอาจารย์มองไงบ้าง
ผู้เล่นในตลาดถ้าจะถามว่าได้รับผลกระทบอะไรจากเหตุการณ์นี้ผลกระทบโดยตรงก็คือสำหรับคนที่ลงทุนในหุ้นมอแล้วหุ้นมีการปรับลดลงมาเยอะแบบนี้มันก็พบว่าหุ้นใดก็ตามที่มันมีการเคลื่อนไหวและปรับเพิ่มขึ้นไปโดยมี story เป็น backup มันก็พร้อมจะ kill เราเฉือนเราได้ในทุกๆเวลาคือมันจะมีความผันผวนรุนแรงมันจะมีการเหวี่ยงอะไรลงมารุนแรงเคลียร์ไหมครับมันก็จะมีแบบนี้นี่คืออุทาหรณ์ว่าถ้าเกิดคุณจะเข้าไปยุ่งกับหุ้นที่การปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างผิดปกติร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผลประกอบการมันไม่ได้เติบโตขนาดนั้นแล้วก็ขนาดบริษัทมันดูเล็กเมื่อเทียบกับ
อืม
market cap คือ market cap มันไปแล้วแต่บริษัทมันไม่ได้เติบโตตามมันก็ต้องมีบางอย่างที่มันผิดปกติแต่มันจะดีกว่าไหมตั้งแต่แรกที่เราระมัดระวังแล้วก็ไม่ได้หลงเข้าไปในเกมเลยดีกว่า
อืม แต่ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ได้เป็นสายเก็งกำไรระยะยาวอาจจะต้องดูไม่ใช่แค่ราคาหุ้นอย่างเดียวใช่ไหมคะถ้าแนะนำอาจจะต้องดูทั้งตัวผลประกอบการอื่นๆประกอบไปด้วยอืม
ใช่ ต้องศึกษาดีแล้วก็ต้องระวังเรื่อง story ที่เหมือนเป็นข่าวบวกอ่ะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่บางครั้งเราจะแต่
อืม
story ไม่ได้เราต้องดู backup บริษัทดูว่าที่ผ่านมาเขาฝ่าฟันมรสุมฝ่าฟ้าฝ่าฝนอะไรมาได้บ้างยุคนี้มันมีทีมมีทีมแบบว่าเข้าไปปรับปรุงโครงสร้างบริษัทปรุงแป๊บนึงปุ๊บข่าวดีมาเต็มราคาหุ้นขึ้นคือเป้าหมายเขาแค่ต้องการราคาหุ้นเขาไม่ได้ต้องการผลักดันปัจจัยพื้นฐานจริงๆอันนี้ต้องระวังนะครับ
อืม อ๋อ อืม โอเควันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ปิงมากนะคะที่มาคุยกันสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้า Prachachat Wealth เล่าเรื่องการลงทุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผ่านทางเพจ Facebook Prachachat และ YouTube ประชาชาติธุรกิจ สวัสดีค่ะ